สวัสดีครับพี่มอส วันนี้พี่มอสกำลังทำอะไรอยู่ครับ
มาได้ถูกเวลาพอดี นี่ ดูงานนี้
ไหนครับ
ลูกค้าส่งรูปตัวเองมาให้ และอยากได้รูปตัวเองอะพิมพ์ลงพิมพ์ลงแก้วใบนี้ มา
อืม
เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่าการนับงานของพี่อ่ะมันจะเป็นยังไง งานนี้มันอาจจะยากหน่อยแต่ว่า
โอ
แต่มันก็ไม่ยาก
โอเคครับ ลุยเลยครับ
โอเค จัดไป
หนุ่มเคอรี่ของเรานะ ใส่หมวกมาเลยฮะหนวดหนวดเยอะนะ
เป็นไงครับทุกคนดูแบบที่ผมดับขึ้นมาสิครับไงเหมือนต้นฉบับเปียบมา แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะนำลายที่ผมดับขึ้นมา เอาไปสกรีนลงแก้วนะครับ แล้วจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับทุกคน
และนี่คือหน้าตาบล็อกสกรีนที่นำไปถ่ายลายสกรีนที่ออกแบบมาแล้วลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูว่าลายสกรีนที่นำไปถ่ายลายลงบล็อกนั้นคมชัดแค่ไหน ลายเส้นคมกริบกันเลยทีเดียว และเป็นการไม่ให้เสียเวลา ผมจะเอาไปลองสกรีนลงแก้วให้ดูนะครับว่าสกรีนแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหน เป็นยังไงบ้างครับทุกคน นี่คือลายสกรีนที่สกรีนลงบนแก้วของลูกค้า ลายออกครบ สีติดทน เก็บทุกรายละเอียดจริงๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบเลย คลิปหน้าผมจะเอาคลิปไหนมาให้รับชมอีก รอติดตามได้เลยนะครับ บ๊ายบาย